ที่เห็นอยู่นี้เป็น คลิปบันทึกที่ผมพูดคุยกับ ดร.นกหรือ ครูนกหรือน้องนกนะครับซึ่งเป็นอดีตครู สอนอยู่ที่การบินไทยสอนลูกเรือนะฮะแล้วก็ จากนั้นพอ โควิดมาก็ทำให้หยุดงานชั่วขณะหนึ่งแล้วหลังจากเหตุการณ์ที่โควิดดีขึ้นคุณนกก็เลยตัดสินใจที่จะมาดูแลธุรกิจของตัวเองนี่ก็คือปาริสุทธิ์รีสอร์ทแต่ปาริสุทธิ์รีสอร์ทเนี่ย มันเป็นรีสอร์ทที่ให้ความบริสุทธิ์ทางด้านจิตใจแล้วก็ ทุกๆคนที่ไปพักที่เนี่ยอาจจะได้รับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ดีจากคุณนก คุณนกไม่ได้เป็นเพียงเจ้าของรีสอร์ทเท่านั้น คุณนกยังเป็นนัก healer ทางด้านความรู้สึก ทางด้านการทำให้คนเนี่ยดีขึ้น นะครับเช่นสมมุติว่า มีใครคนใดคนหนึ่งได้รับการบอกเล่าจาก คุณหมอว่าคุณเป็นมะเร็งนะ คนที่ได้รับฟังนี้แน่นอนที่สุดครับจิตใจจะต้องห่อเหี่ยว แต่คุณนกเนี่ยมีวิธีช่วยที่ทำให้คนเหล่านั้นเนี่ยรู้สึกดีขึ้นหันมามองตัวเองหันมาสรุปกับตัวเอง แล้วชีวิตก็จะดีขึ้น ฉะนั้นสถานที่ที่ผมไปสัมภาษณ์ น้องนกครูนกดร.นกครั้งนี้เนี่ยเป็นปาริสุทธิ์รีสอร์ทซึ่งเข้าไปในบรรยากาศที่ออกมาแล้วเรารู้สึกบริสุทธิ์ทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจเลยนะครับ พอพูดคุยกับคุณนกแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกทันทีว่า คำว่า Sound Mind in Sound Body เนี่ยมีจริงในโลกของการบำบัดทางด้านจิตวิทยาครับ หาโอกาสไปนะครับไปคุยกับครูนก แล้วก็จะได้อะไรมากมายซึ่งผมเชื่อว่าประสบการณ์การเดินทางของคุณนกต่างประเทศ 30 กว่าปี และก็จากการเป็น In-flight นะครับ Purser นะฮะเป็นครูสอนการบินไทยสอนลูกเรือมาหลายร้อยคนจะทำให้เราได้สัมผัสประสบการณ์ในการแก้ไขปัญหาและการดำเนินชีวิตเรียกว่า Overseas Lifestyle ก็ยังได้แต่ท้ายสุดคุณนกก็ใช้หลักการ Healing ที่อาศัยแล้วก็อิงหลักของธรรมะเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องผมนั่งฟังเนี่ยนะฮะประมาณ 45 นาทีทำให้ผมได้ข้อคิดอะไรต่างๆมากมายแล้วก็คิดเลยครับว่าวันหนึ่งจะต้อง พาคนที่เรารักเนี่ยไปพูดคุยกับคุณนกเพื่อที่จะทำให้ ได้มองเห็นชีวิตของตัวเองอีกครั้งหนึ่ง นี่คือวิถีชีวิตครับคนเรา อยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงต้องอยู่ในโลกของความบริสุทธิ์ใจ อย่าลืมนะครับนึกถึงความบริสุทธิ์จิตใจครั้งไหนก็ไปพบกับครูนกที่ปริสุทธิ์รีสอร์ทครับ